มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองสาวช่วยคุณยาย เร่ขายขนมช่วยยายค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพแล้วก็เรื่องราวของเด็กหญิงสองคน ที่มีความขยันแล้วก็ความกตัญญูนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในวัยเรียน แต่เพราะว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ น้องๆจึงต้องออกมาเดินเร่ แบบเดินทางข้ามจังหวัดช่วยกันขายของกับคุณยายค่ะ โดยผู้ใช้ Facebook ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า โถลูก ไว้ขนาดหนู น่าจะได้เล่าได้เรียน แต่ต้องออกมาเร่ขายขนมกับคุณยาย ชีวิตที่เลือกไม่ได้จริงๆ เจอน้องมาขายที่ตลาดกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี น้องทำหน้าแบบเหนื่อยมาก อยากขายอ้อนวอนให้ช่วยซื้อ คนปราจีนถ้าเห็นยายกับหลานสองคน เดินไปขายตรงไหนช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะคะ น้องบอกว่ามาจากร้อยเอ็ดพักอยู่ที่วัดเลียบ น่าสงสารมากๆ ขอให้ยายแล้วก็หลานขายหมดไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ